เกิดอะไรขึ้น โต้งทูพีลบรูปอวยพรวันเกิดพลอยด้านฝ่ายหญิงตัดพ้อรัวๆเล่นเอาชาวเน็ตเป็นไก่ตาแตกหลังเมื่อวานนี้วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 41 ปีของสาว พลอยเชอร์มาน ซึ่งแฟนหนุ่ม โต้งทูพี ก็ลง IG story อวยพรวันเกิด พลอย แบบรัวๆ แทบจะเช้าสายบ่ายเย็นแถมยังปาภาพคู่สวีทลงไอจีพร้อมคำอวยพรจากหัวใจว่ารักคุณมากอีกด้วย แต่แล้วเช้าวันนี้วันที่ 16 กันยายนทั้งภาพทั้งคลิปหายเกลี้ยง เท่านั้นไม่พอฝั่งของพลอยก็โพสต์ตัดพ้อใครบางคนรัวๆ เช่น พลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิด เพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอย ไม่มีสิทธิง่วง ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้โต้งกับพลอยแล้วกันจ้า